สวัสดีครับคุณเรืองชัยทุกตึกทุกดอก ลองดูนะครับ ลาวพัฒนา จริงๆไม่ได้2ตัวเลขมันเด่นนะเดี๋ยวจะให้ดูตามนี้นะครับลาว ฟัน1นะครับ1415อาจารย์เน้น2หาง1เล่นเลขท้ายเลข3ตัวนั่นคือตัวเด็ดนะเอาทุกคนพิมพ์ตำไทยนะครับ สวัสดีครับซออยู่นะครับคุณสกราวเดือนนะ รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะบอกวิธีเนาะดูเลข มันจะรู้กันนะครับวิธีไปดูของอาจารย์ไหนๆสำนักไหนๆนะครับเลขรัฐบาลก็คือ3ตัวนั่นแหละนะเลขท้ายเลข3ตัวใครเขาก็อยากให้เลขแต่3ตัวถูกไหมครับ เล่นเลขท้าย3ตัวบนล่างอย่างนั้นนะจะน้อยลง จะประหยัด ตำไทยนะครับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ ปี65 ชุดรัฐบาลไทยมันย้อนสอนนะครับใครที่จำได้ชุดรวยของอาจารย์ เดือนธันวาเนาะ มันเมื่อกี้มันออกงวดวันที่17 มกราของงวดแรกให้เดือนธันวาของอาจารย์ที่ชุดรวยนะมันย้อนสอนเลยนะครับ ที่อาจารย์ให้92 94 95นะ แต่ใบฟ้าก็ มา ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเนี่ยงวด16ก็ ธันวาเนี่ยก็เป็น35ตรงๆแล้วก็ งวดที่ผ่านมานะครับก็59รัฐบาลไทยนะครับนะรัฐบาลไทย คนก็ไม่รู้หรอกเข้าใจว่า ใบฟ้าคือของอาจารย์จริงๆก็ไม่อยากไปเปิดเผยหรอกนะเพราะว่าใช้เฟซคนละตัว เพราะป้องกันเพราะว่าเฟซมันชอบถูกปิด นะชอบโดนบล็อกนะ ตั้งแต่ธันวาปี64เฟซตั้งชื่อว่ากรกสินโดนหมดนะครับไป4เฟซ สมัครจนไม่ได้เพราะใช้เบอร์โทรเนี่ย นะไปสมัครเนาะสมัครเฟซเขาให้สมัครเบอร์โทรเพื่อยืนยัน SMS แล้วก็อีเมล เบอร์โทรก็เอาเบอร์โทรไปสมัครเขาก็ว่าเบอร์โทรนี้มีคนใช้แล้วก็เป็นของอาจารย์นั่นแหละใช้ อีเมลจนไม่ได้นะที่มีโทรศัพท์3เครื่องต้องเพิ่มเบอร์เข้ามาอีกนะครับ ก็เลย เอาไว้เป็นผู้ดูแลเพจ นะครับก็ชื่อ ของใบฟ้าเป็นผู้ดูแลเพจจะไม่ค่อยเอาไปลง ก่อนว่าก็เอาไปลงในกลุ่ม เลขเด็ดกรกสินกับหวยเพื่อนบ้านพารวยนะครับงวดที่แล้วก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเทียบชนนี่คือใบฟ้างวดที่แล้ว หลักร้อยอาจารย์มัน ได้8กับ1นะแต่เน้น8เพราะว่า8มัน ส่วนมากมันจะเดินในตัวที่2นะครับ พลิกตัว เอา1มาใส่ตัว6นะครับถ้าเอา1มาใส่ตัว159นี่ก็ จวดจัดงวดนี้เดี๋ยวจะเทียบเคียงนะ เทียบใบฟ้าแล้วก็ ชุดฟันนะ รัฐบาลไทยนะครับ ใบฟ้าประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะทุกคนสังเกตเอาเนาะ จริงๆมันก็เด่นนะครับใบฟ้ามันจะเด่นอยู่2ตัวนะแต่สูตรของอาจารย์สูตรทำมือเนี่ยมันเป็นสูตรปักหลัก มันเด่นที่ทุกตัวได้ตัวเดียวกันหมดนะว่าจะเป็นหลักร้อยก็ได้ตัวเดียวหลักสิบหลักหน่วยนะก็เลยจะขอฟันแอดให้เทียบเคียงใบฟ้านะครับ นี่คือใบฟ้า ทุกคนให้สังเกตชุด3ตัวนะครับจำไว้นะ จดไว้แคปไว้แล้วก็มาเทียบ นะครับเดี๋ยวให้ดูชุดเต็มเพราะว่าชุดเต็มอาจารย์ฟันว่ามันเป็นบนล่างนะ เห็นใบฟ้าเนาะ มันมีตัวไหนบ้างนะต่อไปจะได้ให้ดูตัว เมื่อกี้จำได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะเทียบ ให้อ่านให้วิเคราะห์นะครับให้อ่านให้วิเคราะห์เอา เมื่อกี้จำได้นะต่อไป ที่เป็นสูตร นกกรกาฬสินธุ์ ที่อาจารย์ว่า7มันมาแน่นอนนะก็คือฟัน7คือตามนี้ เห็นไหมเอ่ย ชนกันตัวไหนมั่ง ใน ชุด3ตัว อาจารย์ฟัน7นะครับ ยังนะยังไม่กระชับใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูชุดรวยนะทุกคนเห็นแล้วเนาะ อาจจะมัวหน่อย เบลอ นะ นี่ขนาดอาจารย์เป็นคนทำเองนะอาจารย์เล่นทุกตัวนะครับบนล่างไปกลับนะชุดนี้ มีโอกาสทั้งบนทั้งล่างเลย แต่มาเน้นในชุดรวยนะครับต่อไปชุดรวยนะครับ ไปเร็วนะครับไปเร็วนะไปเร็ว ชุดรวยนะครับไปเทียบชนนะ ถ้าชนกันแล้วกับชุด3ตัวมันก็จะมีไม่กี่หางมันก็จะคุมเลยนะ กันไว้ ใครว่ามันอั้นตัวไหน ซื้อได้ไหมในออนไลน์ลองดูนะครับ ภายใน3หางนี้น่าจะ หายากอยู่ นี่คือชุดรวยนะครับ เอาหลักร้อยมาใส่ เป็น4เพราะว่า4ของเปลวไฟฟ้ามันได้4กับ7อ๋อเขียนไหมนะ ชัดไหม เบอร์ เอาไงเอ่ย ถ้าหลักร้อยของอาจารย์มันได้4กับ2นะครับ และ4กับ2และ7ด้วยก็เลย7แล้วมันชนกับตัวที่เราฟัน ก็เลยไม่เอาหลักร้อยมาใส่นะครับเพราะว่าหลัก10มันเป็น7อยู่แล้ว นะพอมองออกเนาะ อันนี้ยังไม่เปิดเผยที่ไหนเมื่อกี้จำได้แล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ เลขอ่างน้ำมนต์ อันนี้ยังไม่ได้ลงที่ไหนนะครับ ลองเทียบเอานะกับชุด ของอาจารย์ทั้งหมด ยังไม่ได้ลงในห้องนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ให้เร็วไปเร็วนะครับ ให้รัวๆเลยนะ ดูนะครับมัน ชนกับเลขสูตรอาจารย์ไหมเอ่ย อันนี้คืออ่างน้ำมนต์อาตีสำเภาทองนะครับ เห็นไหม เหมือนกันนะครับถ้าเรายึดเจ็ดของอาจารย์มันก็คุมเลยนะเนี่ยนะครับไปตามนี้ เห็นกันแล้วเนาะประมาณนี้แหละ ส่วน ออมสินค่อยว่ากันอีกวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่31นะไม่ออกวันอังคารค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาตัวที่ มันหาเล่นยากๆที่เขาอัด ไม่ค่อยรับและมันอั้นแทงทันก็ทันอย่างนี้นะครับส่วน พวกออมสินไม่มีปัญหาในการรับอยู่แล้วนะครับราคามันเขา ไม่ลดนะครับไม่มีอั้น แล้วตัวไหนมาแรงครับทุกคนนะมันชนมันเหมือนกับอาจารย์ไหมตามที่ทุกคนเคย เข้าไปกดนะครับน่าจะ เปิดไปหมดแล้วเนาะนะน่าจะเปิดหมดทุก แห่งทุกที่แล้วล่ะนะ นี่ชุดรวยไหมนี่ชุดใบฟ้าไหม นะ เพราะนั้นใครจะทันก็ทันนะครับเพราะว่าของอาจารย์ให้หวยออกวันที่17ถูกไหม วันที่17อาจารย์ลง อาจจะเป็น18 19นะครับลงให้ในห้องไลน์ก่อนเลยเนี่ย โอเคเนาะ ประมาณนี้แหละ ลาวตำลาวก็เห็นแล้ว รัฐบาล ก็เห็นแล้วเนาะ นี่ที่สำคัญเทียบชนให้ลองเอา ชุดที่มันชนให้มันน้อยลงนะครับดู ชุดรวยแล้วก็ และมาดูอ่างน้ำมนต์ นะและชอบตัวไหนก็ไปตามใจที่เราชอบนั่นแหละนะครับ ตามใจที่เราชอบ นะประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีครับทุกคนนะ ขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับสวัสดีครับ